คราดมือเสือเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำความสะอาดโดยปกติจะทำมาจากไม้ไผ่มาจากพลาสติกแล้วก็มาจากเหล็กในวันนี้เราจะนำเอาวัสดุเหลือใช้อย่างตะแกรงพัดลมเก่ามาทำเป็นคราดมือเสือเพื่อนำมาใช้งานขั้นตอนในการทำนะครับหาตำแหน่งเพื่อที่จะตัดตะแกรงพัดลมหนึ่งชิ้นนะครับเราสามารถที่จะทำเป็นคราดมือเสือได้สามอันซึ่งจะได้ขนาดที่พอดีใช้เลื่อยตัดเหล็กเนี่ยตัดไปเลยขั้นตอนต่อไปเราจะตัดลวดตรงนี้ออกโดยการใช้คีมตัดทีนี้เราก็จะใช้วิธีการดัดปลายลวดลงนิดหนึ่งเวลาเราไปกวาดเนี่ยเขาจะสามารถกวาดได้ดีกว่าเจาะรูเพื่อที่จะใช้น็อตร้อยเข้าไปเพื่อที่จะขันยึดตะแกรงกับท่อ พี วี ซี ส่วนที่เป็นด้ามเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่น็อตเข้าไปจัดตำแหน่งให้ตรงขันให้แน่นหลังจากที่เราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยกวาดเศษใบไม้เศษหญ้าที่เราตัดสามารถที่จะใช้กวาดดินได้ทำให้ดินเนี่ยเกิดความร่วนซุยได้ด้วยการทำคราดมือเสือจากตะแกรงพัดลมเนี่ยถือว่าช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้ในส่วนหนึ่งสำหรับการซื้อคราดมือเสือแล้วก็มีความแข็งแรงความทนทานสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้อย่างยาวนานเทคนิคการทำคราดมือเสือจากตะแกรงพัดลมเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำคราดมือเสือจากวัสดุเหลือใช้คราดมือเสือเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำความสะอาดโดยปกติเราก็จะทำมาจากไม้ไผ่มาจากพลาสติกแล้วก็มาจากเหล็กในวันนี้เราจะนำเอาวัสดุเหลือใช้อย่างตะแกรงพัดลมเก่ามาทำเป็นคราดมือเสือเพื่อนำมาใช้งานซึ่งถือว่าเป็นการประยุกต์นำเอาวัสดุที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายในการทำการเกษตร สำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือตะแกรงพัดลมเก่าขนาดของตะแกรงเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วหรือสิบแปดนิ้วมีเลื่อยตัดเหล็กเมจิกเอาไว้ mark เอาไว้ขีดน็อตขนาดสองนิ้วคีมเอาไว้ตัดลวด แล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นเอาไว้ทำเป็นด้ามจับส่วนวัสดุที่ทำเป็นไม้จับเราสามารถที่จะประยุกต์เป็นไม้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนในการทำนะครับหาตำแหน่งเพื่อที่จะตัดใช้เมจิกในการขีดเพื่อหาตำแหน่งตะแกรงพัดลมหนึ่งชิ้นนะครับเราสามารถที่จะทำเป็นคราดมือเสือได้สามอันซึ่งจะได้ขนาดที่พอดี เมื่อเราหาตำแหน่งได้แล้วเราก็จะใช้เลื่อยตัดเหล็กเนี่ยตัดไปเลย หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดลวดตรงนี้ออกโดยการใช้คีม หลังจากที่เราตัดลวดยึดขอบออกแล้วเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการดัดปลายลวดลงนิดหนึ่ง เราสามารถที่จะใช้มือดัดได้เลยเราก็จะนำมาประกอบกับส่วนที่เป็นด้ามจะใช้สามทางขนาดสี่หุนทากาวแล้วก็ต่อด้วยส่วนที่เป็นท่อ พี วี ซี ที่เราใช้เป็นด้ามจับตัวนี้เราจะเจาะรูเพื่อที่จะใช้น็อตร้อยเข้าไปเพื่อที่จะขันยึดตะแกรงกับท่อ พี วี ซี ส่วนที่เป็นด้าม เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่น็อตเข้าไป ตัวนี้ก็จะมีรูพอดีนะครับของตะแกรงพัดลม หลังจากที่เรานำตะแกรงพัดลมมาร้อยกับน็อตเพื่อประกอบกับด้ามเราก็จะขันน็อตตัวเมียลงไป แล้วก็จัดตำแหน่งให้ตรงขันให้แน่น หลังจากที่เราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย สำหรับการนำไปใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้งานก็คือในลักษณะของการนำไปกวาดเศษใบไม้ เศษหญ้าที่เราตัด หรือนำไปแต่งแปลงผัก สามารถที่จะใช้กวาดดินได้ทำให้ดินเนี่ยเกิดความร่วนซุยได้ด้วย ซึ่งในการกวาดทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพวกใบไม้ พวกเศษหญ้าเนี่ยก็สามารถที่จะกวาดได้ทั้งที่แห้ง และก็ทั้งที่เป็นใบสด สำหรับอายุการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้หลายปี ซึ่งจะขึ้นอยู่กับสภาพของตะแกรงของพัดลมแต่ละยี่ห้อ บางยี่ห้อจะมีความแข็งแรงทนทานมาก ก็คือเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้อย่างยาวนานเลย ถ้าเกิดด้ามหักหรือด้ามผุนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนด้ามได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ การทำคราดมือเสือจากตะแกรงพัดลมเนี่ยถือว่าช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้ในส่วนหนึ่งสำหรับการซื้อคราดมือเสือ แล้วก็มีความแข็งแรงความทนทาน สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้อย่างยาวนาน การทำความสะอาดสวนต่างๆจำเป็นจะต้องใช้คราดมือเสือ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดพวกเศษใบไม้ เศษหญ้าที่เราตัด ท่านที่มีตะแกรงพัดลมเก่าก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ทำเป็นคราดมือเสือเอาไว้ใช้งาน หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับตะแกรงพัดลมก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ แล้วทำเป็นคราดมือเสือเอาไว้ใช้งานในสวนได้ เทคนิคการทำคราดมือเสือจากตะแกรงพัดลม เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ